สวัสดีครับ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อ วันนี้ลูกค้า มาดูรถเสี่ยอันครับ น่าจะ ชอบ 8E หรือเปล่า กำลัง คุยอยู่ครับ จะจบหรือเปล่าอีกหนึ่งคัน รถเสียแอดครับเสียแอดเสียแอด
คุณพอดี มา อุบลศรีสะเกษ โคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับ มาที่นี่กันหมดนะครับ
ตัวนี้เราสปอร์ตไลท์ช่างสมชายครับ
ทุกท่านทุกคนเนี่ยคือพี่น้องกัน รถบรรทุกเขาจะรู้จักกันดีครับ
ไฟเปลี่ยนสี
เพราะว่ามา ไม่ใช่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
จะจบหรือเปล่าครับ นี่กำลัง ตกลงกันอยู่ อ๋อแต่ตอนนี้ 8E หายากแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 8E หายากครับ ช่วงนี้ 7E จะเยอะหน่อยครับ ช่วงนี้ครับ ส่วนมากคนก็นิยม 8E ครับกำลังมันเหลือๆอยู่แล้วครับ
เดี๋ยว พอยกน้ำพอ เบาๆเลย ไป เอาหนึ่งสอง ไป
ตกลงกันอยู่ จะเอาไง ไอ้เย่
พอ เอาฐานอ่ะยกทำเลย
ยาบะคุย
พอ
ไซรอน
ไป หักล้อไปลูก พอถอยก่อน ถอยนิดนึงอ่ะพ่อถอยนิดนึงพ่อถอยรถนี่ถอย
เปิด
นิดนึง พอ เอาเด้อเอาปอดึง
ฮะ
เดี๋ยวรถไถดันก่อนแป๊บนึงอีกอ่ะปอเอา
ไอ้ยัง บักร้อน บักร้อน
ไปหักไปนู่น เอ๊ะบอจอดบอลกล้องได้สิ
นึกว่าใคร อย่า
เจ๊หลอด
เจ๊หลอนจะได้ตอนนี้จะได้เมียแล้วครับ
ได้ผัว
นี่เฮ้ยจองเซยกับรถเมย์เนี่ยเล่าสบู่ ปากไอ้เนี่ยหน่อย
เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับจะจบหรือเปล่าครับคันนี้สไตล์นี้หรือเปล่า จะเอาแบบไหนครับ
ทีมงานท่านใดนะครับยังไม่ได้รับประทานข้าวนะครับ เรียนเชิญทาง
ที่อู่นะจ๊ะ
เต็นท์ประรำพิธีได้เลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้
อะไร
ว่าเดี๋ยวอันนี้กำลังบอก
กินข้าว
พาตั้ง 30 นาทีนะ
ทาง
นะครับนะครับ
ถ้ายังกระดอกกระเดียเลย
บ่แม่นนี่กำลังอยู่43วิ
เต
หมายถึงว่ามันภายใน30 นาทีนะ
อ๋อ ต่อคลิป
แม่น เราสิซื้อรถ มาจากอุบลค่ะ
ซื่อๆสุกคนเลยนะ
กูอันนั้นให้เสือ
จุ้ย
คนไหนวะ คนไหน คน
รถเมล์เอามาเปิดไมค์ครับ
แอบถ่ายคนหล่อคนดังน่ะ
โอเคครับผม จะจบหรือเปล่าครับเจอกันคลิปหน้าครับรอชม
โอ้ ไปดูถ่ายเสียบอย
สวัสดีครับ